มาพี่น้อง ผมพาไปเบิ่งบังเกอร์ครับผม จะได้รู้ว่ายามเกิดสงครามยามเขายิงระเบิดมาแรงงานไทยไปหลบอยู่ไสครับผม นี่ครับผม บังเกอร์ใหญ่ครับนี่ครับ แล้วก็แล่นหมอบมาเนี่ยครับ ก็บังเกอร์ใหญ่ครับผมเนี่ย นี่ บังเกอร์มี บังเกอร์หนึ่ง บังเกอร์สอง บังเกอร์ที่ สามครับผม บังเกอร์ที่สามอันครับ เปิดเข้าไปเบิ่งครับผม โอ้เปิดได้บ่นะ โอ้แน่นแต่ว่า โอ้ บ่ออกพี่น้องบอก ยังมางัดก็สิออกนะ เอาบ่นะครับมาเบิ่งพี่ก่อนก็ได้ บังเกอร์นี่ครับ โอ้ บังเกอร์ครับผม เตรียมที่หลับที่นอนไว้ท่านะครับผม เรื่องบึมบั่มมาเนี่ยแล่นหัวซุกหัวซุนเขานี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับ เขามาอยู่บังเกอร์ เอ๊ะบังเกอร์ใหญ่เนี่ยเปิดบ่ได้ นี่ครับ บังเกอร์ใหญ่ครับผม อยู่ได้คนประมาณ อู้หลายอยู่ครับประมาณสี่สิบคนได้ครับ บังเกอร์นี่ใหญ่เติบ สี่สิบ ห้าสิบคนละครับเข้ามาในนี่ได้สบายเด้อ ใหญ่เติบครับผม กว้างสี่คูณสี่ครับสี่เมตรคูณสี่เมตร ประมาณนี้ อาหารครับ ครับ ส่วนนี้ก็ บังเกอร์เก่าแก่ครับนะครับผม บังเกอร์ท่อใหญ่ครับ ขาย แต่ว่ากลายเป็นที่ตากผ้าแล้วครับผม แคมป์คนงาน ทางออกสองทางครับผมเปิดแลนเลยครับนะ แลนทะลุออกมาพีเลยมา เข้ามอนี่แน่ แล้วก็ไปเข้า บังเกอร์ใหญ่นี่นะ เราก็มาเข้าบังเกอร์นี่นะครับผม นี่ครับ มานี่ครับผม ตะเว็นก็เริ่มค่ำค่อยลงแล้วครับ มีแต่คิมครับผมอิสราเอล นะครับบังเกอร์